สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมมีข้อมูลอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่ง68เฟสแรกของรัฐบาลท่านอนุทินนะครับก็ไปดูกันนะครับว่ากฎกติกาเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่งในครั้งนี้นะครับตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์นะครับลงทะเบียนคนละครึ่งล่าสุด 2568 เฟสแรกเงื่อนไขใหม่มีอะไรบ้างเป็นข่าวของวันที่ 17 กันยายน 68 นะครับลงทะเบียนคนละครึ่งล่าสุด 2568 พรรคภูมิใจไทยโดยนายสิริพงศ์ อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยออกมาเปิดเผยว่านโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยก็คือโครงการคนละครึ่งซึ่งในขณะนี้นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเตรียมวางโมเดลรูปแบบคนละครึ่งล่าสุด คนละครึ่งล่าสุด 2568 เฟสแรกสำหรับคนละครึ่งล่าสุด 2568 นายสิริพงศ์กล่าวว่าเฟสแรกไม่เกินเดือนตุลาคมแต่จะเป็นต้นเดือนตุลาคมหรือกลางเดือนตุลาคมนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาแถลงนโยบายของรัฐสภาด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากรัฐบาลแถลงนโยบายช้ากว่างบประมาณปี 2568 ก็ต้องนำงบประมาณกลาง 2.5 หมื่นล้านบาทส่งคืนกลับไปยังกระทรวงการคลังต่อไปก็หมายความว่าถ้าจะแถลงนโยบายนะครับต้องแถลงก่อนวันที่ 30 กันยาที่จะถึงนี้นะครับถ้าเลยกว่านั้นงบปี 68 นะครับเงินจำนวน 25,000 ล้านนี้ต้องกลับเข้าแผ่นดินนะครับซึ่งรัฐบาลคงไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับเงินก้อนเบ้อเร่อนะครับเพราะฉะนั้นยังไงยังไงรัฐบาลน่าจะแถลงนโยบายก่อนที่เงินมันจะคืนกลับเข้าแผ่นดินนะครับเงื่อนไขใหม่คนละครึ่งล่าสุดสำหรับเงื่อนไขใหม่คนละครึ่งล่าสุดนั้นทางนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ปรับสูตรคนละครึ่งใหม่ดังนี้จากเดิมรัฐสนับสนุน 50-50 อันนี้คือสมัยลุงตู่นะครับปรับสูตรใหม่เป็นรัฐสนับสนุน 60-40 สำหรับผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีอยู่จำนวน 11 ล้านคนแต่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพียง 4 ล้านคนสรุปง่ายๆนะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับปัจจุบันนี้มีผู้ที่ยื่นแบบภาษีนะครับจำนวน 11 ล้านรายนะครับก็คือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนประชากรประเทศไทยนะครับแต่สำหรับจำนวน 11 ล้านคนนี้นะครับที่ยื่นแบบภาษีแต่เวลาจ่ายเงินจริงๆนะครับจะจ่ายแค่ 4 ล้านรายนะครับอีก 7 ล้านรายยื่นแบบแต่ไม่ได้จ่ายภาษีนะครับแต่จากข่าวที่ผมได้รับมานะครับก็คือรัฐบาลจะให้โปรโมชั่น 60-40 ทั้ง 11 ล้านคนนะครับก็หมายความว่าคนที่ยื่นแบบแล้วก็ไม่เสียภาษีก็ได้ด้วยนะครับก็คือรัฐบาลไม่ได้ให้เพียง 4 ล้านนะครับให้ทั้ง 11 ล้านเลยนะครับที่ยื่นแบบภาษีไม่ว่าท่านยื่นแล้วจะจ่ายภาษีหรือไม่จะจ่ายหรือไม่จ่ายได้หมดนะครับมาตรการนี้ 60-40 นะครับส่วนที่เหลือนะครับจะให้ 50-50 สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจำนวน 13.5 ล้านรายรอความชัดเจนอย่างเป็นทางการหลังรัฐบาลชุดนี้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานี่นะครับท่านลวรณบอกว่าจะแจกผู้ที่ถือบัตรคนจนด้วยนะครับแต่หลายๆข่าวก็มีการบอกนะครับว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนเขาไม่ให้นะครับตอนนี้ก็ต้องดูความชัดเจนอีกทีนะครับว่ากติกาที่ออกมาในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเขาจะให้หรือไม่ให้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะให้นะครับ เงินสนับสนุนคนละครึ่งโครงการเดิมสนับสนุนใช้จ่ายวันละ150 บาทนี่นะครับสมัยท่านลุงตู่นะครับเขาให้ท่านใช้จ่ายไม่เกินวันละ150นะครับซึ่งก็คือเวลาท่านซื้อของนะครับท่านจะซื้อของได้ไม่เกินวันละ300นะครับสมมุติว่าถ้าท่านซื้อ300นะครับเขาก็จะหักเงินท่าน150แล้วก็หักเงินในส่วนของรัฐบาล150นะครับเป็น300 บาทนะครับแต่ในครั้งใหม่นี้นะครับตอนนี้ภาคเอกชนนะครับเขาให้รัฐบาลสนับสนุนวันละ200 บาทถ้ารัฐบาลสนับสนุน200นะครับก็หมายความว่าประชาชนก็ต้องจ่าย200นะครับสรุปแล้วก็คือวันหนึ่งเราจะใช้จ่ายได้ไม่เกิน400นะครับถามว่าจ่ายเกิน400ได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าท่านเกิน400ไปรัฐบาลเขาก็ให้แค่200เท่าเดิมนะครับเพราะว่ามันเกินวงเงินต่อวันนะครับผมมองแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นนะครับ150มันเหมือนจะน้อยเกินไปนะครับแล้วนี่มันผ่านมาหลายปีแล้วนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ข้าวของแพงขึ้นเยอะนะครับคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนคนละครึ่ง 2568 ล่าสุดจากเดิมกำหนดไว้ที่อายุ 18 ปีบริบูรณ์มีแนวโน้มจะขยายคุณสมบัติอายุ 16 ปีบริบูรณ์อันนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มนะครับหมายถึงเพิ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ได้เพิ่มอายุนะครับอายุคือลดลงนะครับเพราะฉะนั้นของเดิมนะครับ18 ปีบริบูรณ์นี้คือมัธยมปลายนะครับแต่ถ้าเป็น 16 ปีนี้เด็กม.ต้นก็ได้รับสิทธิ์กันแล้วนะครับการลงทะเบียนคนละครึ่งรายใหม่ลงทะเบียนเว็บไซต์คนละครึ่งเวอร์ชัน 2.0 ตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาเว็บไซต์เดิมสมัยท่านลุงตู่มาใช้หรือเปล่านะครับเพราะปัจจุบันนี้เว็บไซต์นี้มันปิดไปแล้วนะครับแต่ผมมองนะครับเขาควรจะใช้เว็บไซต์เดิมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเว็บไซต์ใหม่เดี๋ยวเว็บไซต์เดิมนะครับมีคนไปซื้อโดเมนแล้วเอามาเปิดหลอกคนเข้าไปลงทะเบียนนะครับชาวบ้านเดือดร้อนกันเป็นแถวแน่นอนนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับส่วนรายเก่านะครับไม่ต้องลงทะเบียนนะครับรัฐบาลประกาศว่าให้กดยืนยันตัวตนบนแอปเป่าตังนะครับหรือก็คือกดยืนยันรับสิทธิ์นั่นเองนะครับส่วนวิธีใช้จ่ายนะครับสแกนใช้จ่ายผ่านแอปเป่าตังกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งบนแอปถุงเงินอันนี้จะเหมือนเดิมนะครับสำหรับวิธีใช้จ่ายนะครับร้านค้าก็เป็นร้านค้าเดิมๆนะครับแต่ถ้าท่านใดที่เป็นร้านค้าใหม่นะครับแล้วต้องการจะเข้าร่วมมาตรการนี้ก็คงจะต้องไปลงทะเบียนกันที่ธนาคารกรุงไทยนะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะไปที่ฝ่ายปกครองนะครับตามที่ว่าการอำเภออะไรทั้งหลายนี้นะครับไม่รู้ว่ารอบนี้เขาจะลงทะเบียนที่อำเภอได้หรือเปล่านะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่ผู้สูงอายุควรจะฟังนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุปี 69 นะครับซึ่งล่าสุดนะครับทางรัฐบาลได้มีการเพิ่มงบประมาณมากขึ้นกว่าปีก่อนๆนะครับ 50% เลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์อีจันนะครับงบสวัสดิการผู้สูงอายุปี 69 เทียบกับ 10 ปีพุ่งสูงขึ้น 50% สะท้อนไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยคาดปี 74 ไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดเป็นข่าวของวันที่ 14 กันยายน 2568 นะครับแหล่งข่าวจากสำนักงบประมาณเปิดเผยว่างบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ที่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาแล้วนั้นพบว่าในหมวดรายจ่ายเพื่อการสังคมสงเคราะห์ในรายจ่ายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุสูงกว่าปีงบประมาณพ.ศ.
2568 ถึง 9,000 ล้านบาท ทั้งนี้เมื่อเทียบกับ 10 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2560 จนถึง 2569 งบประมาณรายจ่ายด้านสวัสดิการผู้สูงอายุของประเทศไทยได้ปรับเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด โดยในปีงบประมาณ 2560 อยู่ที่ 244,000 ล้านบาท ต่อมาในปี 2563 ปรับเพิ่มขึ้นเป็น 335,000 ล้านบาท และล่าสุดในปีงบประมาณพ.ศ. 2569 อยู่ที่ 365,000 ล้านบาท นี่นะครับในปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับเขาเพิ่มให้อีกเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่านจะไม่มีเงินนะครับรัฐบาลอัดฉีดพวกท่านมาตลอดนะครับและเชื่อว่าก็จะเพิ่มงบประมาณให้กับพวกท่านทุกปีทุกปีนะครับทั้งนี้งบประมาณรายจ่ายเพื่อสวัสดิการผู้สูงอายุของปีงบประมาณพ.ศ. 2569 คิดเป็นประมาณเกือบ 10% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณรายจ่าย 2569 จำนวน 3.78 ล้านบาท โดยปัจจุบันรัฐบาลมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนดังนี้ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีจะได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ถึง 89 ปีจะได้รับ 800 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือน นี่นะครับเบี้ยขั้นบันไดนี้นะครับทีแรกท่านวราวุธนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับซึ่งท่านมีโปรแกรมว่าจะทำให้สำเร็จก็คือพวกท่านจะได้รับ 1,000 ถ้วนหน้าในวันที่ 1 ตุลาคมปี 68 นี้นะครับปรากฏว่าสุดท้ายแล้วท่านก็ทำไม่สำเร็จนะครับแล้วตัวท่านเองก็อยู่ไม่ถึงวันที่ 1 ตุลาด้วยนะครับกลายเป็นว่าทั้งนายกทั้งครม.นะครับปิวไปก่อนที่จะถึงวันที่ 1 ตุลานะครับส่วนรัฐบาลท่านอนุทินนะครับมีเวลา 4 เดือนก็คงไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะครับเดี๋ยวก็คงต้องรอรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับรออีก 4 เดือนนะครับจะมีเลือกตั้งใหม่แต่ผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่ารัฐบาลพรรคสีส้มนะครับพรรคประชาชนเขาสนับสนุนบำนาญ 3,000 มาตลอดนะครับเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งใหม่พรรคสีส้มมาเป็นรัฐบาลจริงนะครับเขาจะผลักดันบำนาญ 3,000 หรือไม่นะครับสมัยเป็นฝ่ายค้านนี้เขาผลักดันอย่างยิ่งเลยนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแหล่งข่าวจากสำนักงบประมาณกล่าวเสริมว่าประเทศไทยได้ก้าวสู่สังคมสูงอายุที่มีคนอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปมากกว่า 10% ของจำนวนประชากรทั้งประเทศในช่วงปี 2548 ถึง 2566 และก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ที่มีคนสูงอายุตั้ง 20% ของจำนวนประชากรในปี 2567 เป็นต้นไปและคาดว่าในปี 2574 ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดโดยมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่า 28% ของจำนวนประชากร ทั้งนี้งบประมาณรายจ่ายประจำของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นงบรายจ่ายเงินเดือนข้าราชการงบค่ารักษาพยาบาลข้าราชการและ 30 บาทรักษาทุกโรคเบี้ยยังชีพคนชราเป็นต้นส่งผลให้งบรายจ่ายประจำของปีงบประมาณพ.ศ. 2569 อยู่ที่ 2.65 ล้านล้านบาทคิดเป็น 70% ของงบประมาณรายจ่ายขณะที่รายจ่ายลงทุนภาครัฐมีเพียง 8.64 แสนล้านบาทหรือคิดเป็น 23% ของงบประมาณรายจ่ายเท่านั้นส่งผลให้รัฐบาลต้องจัดทำงบประมาณขาดดุลมาตลอดกว่า 20 ปีโดยปีงบประมาณพ.ศ. 2569 จะต้องกู้เพื่อชดเชยขาดดุลจำนวน 8.6 แสนล้านบาทขณะที่ FPO ระบุว่าระดับการขาดดุลงบประมาณของรัฐบาลใน 3 ปีงบประมาณล่าสุดตั้งแต่ปีงบประมาณพ.ศ. 2556 ถึง 2568 จะสูงกว่าระดับที่เอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพด้านหนี้ โดยปีงบประมาณ 2556 ขาดดุล 2.80% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ขณะที่ระดับที่รักษาเสถียรภาพด้านหนี้ของรัฐบาลควรจะอยู่ที่ 2.47% ปีงบประมาณ 2567 ขาดดุลอยู่ที่ 3.72% ของ GDP ขณะที่จุดที่มีเสถียรภาพอยู่ที่ 1.82% และปีงบประมาณ 2568 ขาดดุลอยู่ที่ 4.91% ของ GDP ขณะที่จุดที่มีเสถียรภาพด้านหนี้อยู่ที่ 1.72% ด้านนายพิชัยชุนหวชิระรักษาการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่ารายได้จากการจัดเก็บภาษีของรัฐบาลควรจะต้องเพิ่มขึ้นอีก 600,000 ล้านบาทเนื่องจากรายได้จากการเก็บภาษีของรัฐบาลในปัจจุบันต่ำกว่าประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใกล้เคียงกับไทยขณะที่แนวคิดการปรับเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT อยู่ในการพิจารณานี่นะครับหลายๆรัฐบาลบอกว่าจะปรับเพิ่ม VAT เป็น 10% นะครับก็ไม่มีใครกล้าปรับนะครับกลัวว่าข้าวของแพงขึ้นรัฐบาลก็จะโดนด่านะครับสุดท้ายทุกวันนี้ก็ยังตึงอยู่ที่ 7% 7% มาตลอดนะครับทั้งที่รัฐบาลสามารถปรับได้เป็น 10% นะครับก็ต้องวัดใจนะครับว่ารัฐบาลไหนจะกล้าปรับนะครับปรับเมื่อไหร่ผมว่าโดนด่าทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับขณะที่รัฐบาลปัจจุบันมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีคิดเป็นสัดส่วนต่อ GDP เพียง 15% ซึ่งยังต่ำกว่าประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกับไทยราว 3% หรือเราควรจะต้องมีรายได้จากภาษีเพิ่มขึ้นอีก 600,000 ล้านบาท